สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้ครับท่าน Talk of the Town นะครับท่านผู้ชมเรื่องอะไรจ้าเนี่ยวันนี้โอ้ยเรื่องของชั้น 14 นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เรื่องอะไรอีกจ้าเนี่ยเรื่องของพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมหรือว่าพรรคส้มอะไรทำนองนี้ครับท่านโอ้ยตอนแรกผมก็แทบจะขยี้ตานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอ้เพื่อนผมนะเนี่ยที่มันเป็นหน่วยข่าวกองนะครับท่านผู้ชมส่งข่าวออกมาครับท่านเฮ้ยมันมีการซื้อขายยาจุดๆอะไรกันประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครึ่งล้านกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอะไรประมาณนี้เฮ้ยเราก็เอามาอ่านนะครับท่านตอนแรกไอ้หานี้แม่ง fake news แน่เลยนะเนี่ยเฮ้ยมันหวังที่จะ discredit ผมหรือเปล่าวะเนี่ยสำหรับไอ้เพื่อนคนนี้นะครับท่านผู้ชมหวังว่าเนี่ยผมจะต้องทำข่าวที่อะไรวะเนี่ย discredit พรรคการเมืองนั้นพรรคการเมืองนี้นะครับท่านผู้ชมโดยข้อมูลนั้นเป็นเท็จสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมผมต้องไปขอโทษมันแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวแล้วเรื่องที่ว่านั้นคือเรื่องอะไรจ๊ะด่วนเลยนะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าตอนนี้ทุกคนคะถามใครเหรอจ๊ะเนี่ยผู้สมัครสท.พรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมนายแบงค์อะไรประมาณนี้บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปรับยานะเนี่ยหลังจากนะครับท่านผู้ชมโดนจับยาบ้าอะไรประมาณนี้นะครับท่าน 500,000 เม็ดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้มีการออกมาประโคมข่าวนะครับท่านโอดท้อนะเนี่ยโอดท้อว่าอะไรจ๊ะเนี่ยโดนเกมการเมืองเล่นซะแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าการเลือกสทนั้นเนี่ยจะมีอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับท่านตั้งข้อสังเกตว่าอะไรจ๊ะเนี่ยทำไมถึงไม่จับก่อนหน้านี้ถ้าเกิดจับก่อนหน้านี้เราจะได้เปลี่ยนตัวผู้สมัครทันนะครับท่านและอีก scenario หนึ่งล่ะจ้าทำไมไม่จับหลังจากที่อะไรวะเนี่ยเลือกตั้งเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมมั่นใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยว่าเป็นเกมสกัดขานะครับท่านผู้ชมจากพรรคการเมืองคู่แข่งอะไรประมาณนี้เพื่ออะไรจ๊ะเนี่ยจะ discredit พรรคเขานะครับท่านว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเอ้ยก้าวไกลมาครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าขายาหมดนะครับท่านผู้ชมรังสิมันต์โรมออกครับท่านขึ้นบนเวทีปราศัยหาเสียงเนาะเนี่ยเลือกก้าวไกลมาขายาหมดอะไรประมาณนี้ให้เราก็นึกเฮ้ยสุดยอดไปเลยทีเดียวนะเนี่ยพรรคนี้เลือกก้าวไกลเข้ามาการค้ายาจะต้องหมดไปใช่หรือไม่สุดท้ายครับท่านเพื่อนผมก็อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนัดถามมีอะไรอีกแล้วจ้ามึงเนี่ยก้าวไกลมาค้ายาหมดแล้วตอนนี้หมดยังไงวะเนี่ยโดนจับค้ายานะครับท่านว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรมาแล้วจ้ารวมเรื่องฉาวพรรคประชาชนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทำมาเป็นอินโฟกราฟิกกันเลยทีเดียวแบงค์พานุพงศ์ครับท่านซึ่งโดนจับไปหมาดๆนะครับท่านผู้ชมยาบ้า 500,000 เม็ดอะไรประมาณนี้เป็นอะไรจ้าเนี่ยเป็นผู้สมัครสทครับท่านที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ผู้แบงค์พานุพงศ์ผู้สมัค ผู้สมัครสทเมืองลัดหลวงจังหวัดสมุทรปราการถูกจับข้อหาอะไรจ้ะเนี่ยร่วมแก๊งค้ายาเสพติดนะครับท่านผู้ชมวงเล็บว่าถอนตัวจากการเลือกตั้ง2ใครละจ้ะเนี่ยปูอัจฉยามพวานครับท่านปงคุกคามทางเพศอะไรประมาณนี้วุฒิพงษ์ทองเหลาครับท่านแจ้ปาจีนสสปาจีนก็คุกคามทางเพศนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ถูกขับจากพรรคไปแล้วจิรัฏฐ์ทองสุวรรณอันนี้ก็เป็นสสละแกงหนีทหารนะครับท่านผู้ชมอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับท่านนายต้นกล้าจรยุทธ์อะไรประมาณนี้สสกทมก็เหตุทะเลาะวิวาทสูบบุหรี่ไฟฟ้าครับท่านนายนครชัยขุนนรงค์สสระยองเขต3เคยต้องโทษลักทรัพย์วงเล็บลาออกไปแล้วนายศิรินสงวนศิลป์สสกทมทำร้ายแฟนสาวณทีพัฒน์กุลเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อถูกจับข้อหาเมาแล้วขับวงเล็บลาออกไปแล้วนายสิทธิชัยสำลิดผู้สมัครสทนครอะไรวะเนี่ยนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์จังหวัดชลบุรีมีความผิดฐานมีเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแอมเฟตามีนนี่มันยาบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วเมทแอมเฟตามีนนี่มันยาไอหรือเปล่าวะกูก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็เป็นว่าโอ้ยไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมนะครับท่านผู้ชมเบื้องต้นครับท่านต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยว่าเป็นเกมการเมืองหรือเปล่านะครับท่านทำไมถึงต้องมาจับกันวันนี้วันพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอเนี่ยอีก 3 4 5 วันให้การเลือกตั้งสทเสร็จไปก่อนสิวะเนี่ยแบบนี้มันตัดขากันชัดๆเลยหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่อาจแน่ใจก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยนายแบงค์ผู้ต้องหานะเนี่ยที่โดนจับยาบ้า 500,000 เม็ดนะครับท่านผู้ต้องหาสวมใส่เสื้ออะไรวะเนี่ยงดออกเสียงพ่องอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมในวันที่โดนจับครับท่าน เทศบาลประชาชนเว้ยเฮ้ยมาแล้วจ้าเทศบาลพันใหม่บัตรอะไรวะเนี่ยกาเบอร์3นะครับท่านผู้ชม ดร.อานนท์อาแนตอะไรก็ว่ากันไปก็ปรากฏภาพครับท่านผู้สมัครนะเนี่ยของพรรคประชาชนชื่อนายแบงค์พานุพงศ์ครับท่านเกิดอะไรขึ้นจ้าโดนจับยานะครับท่านผู้ชมทุกคนค้าสื่อมีนบุรีนะเนี่ยตำรวจครับท่านรวบแก๊งค้ายาบุญรักษาอะไรประมาณนี้พร้อมยากว่าโอ้ยเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมยาให้เป็นกิโลเลยนะครับท่านผู้ชมเคตามีนก็หลายกิโลกันเลยทีเดียวนะครับท่านยาบ้า 500,000 เม็ดอะไรประมาณนี้แล้วจะทำอย่างไรต่อจ้ะเนี่ยพรรคประชาชนมีอะไรออกมาแล้วหรือยังมาแล้วจ้าโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากป้าเจี๊ยบอมรรัตน์โชติวมิตรกุลนะครับท่านได้ประกาศลั่นนั้นเนี่ยถ้าเกิดสทที่นครปฐมที่พรรคประชาชนส่งมานะเนี่ยถ้าเกิดสมมติส่งมาแล้วแพ้ทั้ง3คน3เขตนะเนี่ยเจี๊ยบอมรรัตน์จะต้องเลิกการเมืองตลอดชีวิตนะเนี่ยเจี๊ยบออกมาประกาศลั่นจะวางมือยุติบทบาทนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้มีชาวเน็ตเข้าไปขุดนะครับท่าน เฮ้ยรายการเข้าไปสัมภาษณ์ในการที่คัดเลือกผู้จะมาสมัครอะไรประมาณนี้นะเนี่ยมีกระบวนการคัดสรรอย่างไรเรามีกระบวนการคัดสรรอย่างดีนะคะเนี่ยแล้วก็ถามมีการตรวจประวัติอาชญากรไหมมีค่ะถ้าเกิดสมมุติเข้ามาในส่วนกลางแล้วนะเนี่ยเราจะมีการตรวจประวัติอาชญากรเฮ้ยความเข้าใจของผมนะครับท่านผู้ชมตอนแรกก็ต้องเข้าใจแบบนี้ครับท่านเอ้ยถ้าเกิดสมมติไม่มีประวัติอาชญากรรมอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะต้องอะไรวะได้ลงสมัครแล้วพอมาวันนี้เหรอจ๊ะ เอ๊ะ หรือว่าถ้าเกิดสมมติมีประวัติอะไรพวกนี้เอาเข้านะครับท่านผู้ชมตัวดีเปลี่ยนออกครับท่านตัวกระเลวกระหลอกเปลี่ยนเข้าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจด่วนอีกแล้วครับท่านไทยรัฐส่งเข้าประกวดพรรคประชาชนครับท่านสมุทรปราการนั้นเนี่ยออกแถลงการขอโทษประชากรทั้งหลายกรณีอะไรจ้าผู้สมัครสท สภาเทศบาลเมืองลัดหลวงจังหวัดสมุทรปราการถูกจับกุมในข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดนะเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยควรแสดงเจตจำนงยุติบทบาทหากพิสูจน์แล้วผิดจริงพร้อมที่จะทอดถอนจากอะไรวะเนี่ยถอดถอนจากสมาชิกพรรคนะครับท่านผู้ชม ผู้สมัครสทเมืองลัดหลวงถูกจับข้อหาร่วมกันค้ายานะครับท่านถ้าเกิดสมมติหากว่าพิสูจน์แล้วผิดจริงนะเนี่ยพร้อมที่จะอะไรจะถอดถอนออกจากพรรคนะครับท่านผู้ชม แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้คุณสรยุทธสุทัศนจินดานะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาถามโอ้ยนี่ยังไม่ขับออกอีกเหรออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแบบนี้โดนรังแกหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านก็เป็นที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมล่าสุดไม่น้อยหน้าเว้ยเฮ้ยขนยาบ้า 500,000 เม็ดนะครับท่านตอนนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าก็มีการโวยเดือดนะครับท่านผู้ชมโอดท้อนะเนี่ยโดนเกมการเมืองรังแกครับท่านจับยาบ้าแค่ 500,000 กว่าเม็ดนะเนี่ยทำไมตีข่าวเสียกระทึกคึกโครมนะเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นอาชญากรเยี่ยงนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้ะเนี่ยเฮ้ยพรรคประชาชนเขาก็ต้องมาแรงอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ล่ะจ๊ะมีการขุดเพิ่มเติมอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะโดนขุดอีก2คนแล้วครับท่านสำหรับผู้สมัครสทอะไรประมาณนี้คดีอะไรจ๊ะเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับคดียาเสพติดนะครับท่านผู้ชมในขณะที่ผมกำลังขายลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชมมีทุกอย่างแต่ว่าสีส้มแล้วก็ WY ไม่มีขายนะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้ปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชม 500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชม100 กรัม150 บาทไอ้หลายกิโลไม่มีขายนะครับท่านผู้ชม WY สีส้มส้มระแวงแดงหลอนไม่มีขายนะครับท่านปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบ170 กรัม150 บาทนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อเข้ามาได้ครับท่านแม้ว่ากำไรจะน้อยนะครับท่านผู้ชม อย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยแต่ก็เป็นอาชีพสุจริตขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดหย่อนครับท่านรวมถึงทุกท่านนั้นเนี่ยที่สนับสนุนในการสแกน QR code เข้ามาแล้วก็สนับสนุนโดยการส่งซุปเปอร์สติกเกอร์นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านมาแล้วจ้าโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยพรรคส้มโกหกอะไรนะครับท่านทุกคนขาเอาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเคสใหม่ล่าสุดอัปเดตเมื่อไม่นานมานี้3 ชั่วโมงก่อนด่วนอีกแล้วเว้ยเฮ้ยกกต.มีมติเอกฉันท์นะครับท่านถอดรายชื่อนะเนี่ยนายเอกพลเอมชะอุ่มผู้สมัครสท.นครเจ้าพระยาสุรศักดิ์เขต3พรรคส้มนะเนี่ย เหตุอะไรจ้าเหตุเคยมีคำพิพากษานะเนี่ยค้ายาเสพติดทำให้ขาดคุณสมบัติชาวบ้านแห่ถามคุณช่อพันธิกาผู้นำจิตวิญญาณแล้วก็คุณแจมคุณอะไรว่าคุณเนมสสของพรรคนั้นเนี่ยที่มาช่วยหาเสียงพรรคส้มส่วนกลางเนี่ยไม่รู้เรื่องจริงๆหรือนับเป็นผู้สมัครสทรายที่2ในจังหวัดชลบุรีแล้วก็เป็นรายที่3ของพรรคนั้นเนี่ยช่วยชี้แจงด่วนค่ะแล้วก็มีการแท็กถึงพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านในขณะที่โดนจับ 500,000 เม็ดนะครับท่านนายแบงค์อะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไปรับยาแต่ในวงเล็บเว้ยแต่เป็นคนขับหลักนะเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปสมัครครับท่านแต่เป็นสมาชิกพรรคนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ตั้งใจจะสมัครอะไรจ้ะเนี่ยลงเลือกตั้งสทอะไรประมาณนี้ครับท่านพรรคประชาชนนะเนี่ยส่งใครมาให้ชาวบ้านเลือกคะมีอะไรจริงบ้างคะเนี่ยก็โอ้ยเป็นคำถามที่มากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะครับท่านผู้ชมมันเป็นไปได้หรือไม่นะเนี่ยข่าวแบบนี้ออกมาเพื่ออะไรจ๊ะเพื่อที่จะกลบข่าวเรื่องชั้น14นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติไม่มีข่าวนี้ออกมาอะไรประมาณนี้ข่าวชั้น14ก็จะต้องโดนอะไรวะเนี่ยโดนตีข่าวแบบอีกกระทึกคึกโคมนะครับท่านผู้ชมแบบนี้เข้าทางทักษิณเลยหรือเปล่าเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยชั้น14ก็จะไม่โดนตีนะครับท่านผู้ชม อะไรประมาณนี้โดนจับแค่ 500,000 เม็ดนะเนี่ยตีกันอย่างเป็นอาชญากรกันเลยหรือเอ้ากูยังไม่จบอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเลขาพรรคประชาชนเว้ยเฮ้ยเลขาติ่งนะเนี่ยรับพรรคประชาชนไม่รอบคอบอะไรวะเนี่ยปมผู้สมัครสทเคยต้องคดียาผุดไอเดียสุดแสนบรรเจิดทดลองงานก่อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผุดไอเดียทดลองงานก่อนครับท่าน มันยังไงกันวะเนี่ย โอ้ยก็ต้องแสดงความเห็นใจมาณที่นี้นะครับท่านผู้ชมแหมมันเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรนะเนี่ยก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเปิดผ่านไปเจอครับท่านก็เจอแต่เรื่องนี้อย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวและอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรเจ้าเนี่ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมม็อบควายเดินม็อบโคมันยองครับท่านก็ได้ออกไปตะเวนตรงนั้นออกไปตะเวนตรงนี้ไปบุกพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เมื่อวานนี้เว้ยเฮ้ยไปบุกพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านเฮ้ยไม่อยากเชื่อหูเลยนะเนี่ยไอ้แกนนำม็อบประกาศว่าเฮ้ยโอ้ยขอบคุณเหลือเกินมาที่นี่มีน้ำกินด้วยถ้าเกิดจะให้ดีนะเนี่ยมีข้าวกินด้วยก็จะดีเราจะได้มากันบ่อยๆนะครับท่านมันสะท้อนให้ผมคิดนะครับท่านผู้ชมเป็นม็อบหาแดกหรือเปล่าถามแดกอะไรจะเนี่ยแดกข้าวกล่องนะครับท่านก็ช่างกับมันไปก่อนในขณะที่ม็อบเดือดนะครับท่านผู้ชมโวยวายนะเนี่ยลุ้นทักษิณติดคุกแน่ทักษิณติดคุกแน่ไอ้นักวิชาการนักวิชาเกินก็บอกทักษิณติดคุกแน่อีกแล้วครับท่านเมื่อไหร่จ๊ะ13 มิถุนาที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านหนูลีนะเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยทักษิณชินวัตรรีบหนีไปให้อย่างเร่งด่วนนะครับท่านวันไหนจ๊ะ29 ที่ผ่านมานะครับท่านเพราะว่าวันที่ 30 เมษายนทักษิณจะต้องติดคุกแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ ไม่มีติดนะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วว่าเฮ้ยทักษิณชินวัตรนั่งโรลส์รอยนะครับท่านผู้ชมสีดำไปศาลอาญาขึ้นไต่สวนขอออกนอกประเทศครับท่านลุ้นบ่ายนี้อนุญาตหรือไม่อะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็ยังหาข่าวไม่เจอนะครับท่านผู้ชมน่าจะไปเจรจากับโดนัลด์ทรัมป์อะไรประมาณนี้ครับท่านเรื่องอะไรจ๊ะเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับกำแพงภาษีหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านมันก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะเนี่ยส่งผลให้ตอนนี้เฮ้ยจตุพรจะเป็นอย่างไรต่อนะเนี่ยจตุพรเขาก็ยังมีความหวังนะครับท่านผู้ชมหลังจากประกาศลั่นว่าเฮ้ยม็อบทุกวันอังคารนะครับท่านเมื่อคืนนะเนี่ยผมมีโอกาสนะครับท่านผู้ชม แฝงตัวไปครับท่านเอ้ยอยู่บ้านว่างๆทำอะไรดีวะเฮ้ยขับรถรอบเมืองดีกว่า เซิง อะไรวะเซิงนะครับท่านผู้ชมขับไปขับมาเว้ยเฮ้ยเลยไปแถวม็อบคปท.อยู่อะไรประมาณนี้ส่องกล้องเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชมคึกคักเหลือเกินกันเลยทีเดียวอันนี้นับจำนวนหัวได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามีสายสืบผมอยู่ในนั้นด้วยตอนนี้เหลือกี่คนชะเนี่ยม็อบมีกี่ร้อยกี่พันคน30 คนไม่เกินนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมยิ่งจัดมันก็ต้องยิ่งโตหรือเปล่าวะเนี่ยอันนี้ยิ่งจัดยิ่งง่อยนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยสลิมทั้งหลายแหล่นะครับท่านผู้ชมรวมถึงกองแช่งนะเนี่ยฝ่ายแค้นแห่มีความหวังหลังศาล อะไรวะเนี่ยไต่สวนเองทักษิณอะไรวะเนี่ยคำร้องยื่นขอคำร้องเดินออกนอกประเทศอีกครั้งลุ้นบ่ายนี้ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าได้ลุ้นหรือยังนะครับท่านผู้ชม บางคนก็ออกมาแล้วนะเนี่ยทักษิณตอนนี้เหลืออยู่2ทางเลือกเว้ยเฮ้ยแล้วก็ตอนนี้ทักษิณจะหนีหลายที่แล้วนะครับท่าน ที่ไหนบ้างจ๊ะเนี่ยมีทั้งที่ลงเกลือนะครับท่านผู้ชมชายแดนสาแก้วนะครับท่านชายแดนตรงนั้นชายแดนพม่าชายแดนตรงนี้โอ้ยมั่วไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมยันมาถึงสุไหโกลกครับท่านสตูลจะนั่งเรือนะเนี่ยออกไปลังกาวีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนครศรีธรรมราชโดยบอกว่าเนี่ยจะมีผู้กองนะครับท่านซึ่งก็น่าจะหมายถึงธรรมนัสนะเนี่ยเอาเรือนะครับท่านเรือยอชเรือหางยาวอะไรประมาณนี้เอามาเทียบท่าเพื่ออะไรจะเนี่ยให้ทักษิณหนีไปนะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่าจะหนีไปทำไมครับท่าน เป็นเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ามีความหวังนะครับท่านผู้ชมสำหรับกองเชียร์กองแช่งอะไรประมาณนี้ลั่นว่าเนี่ยอุ๊งอิ๊งอยู่ไม่รอดแน่เพราะอะไรจ้าเดี๋ยวทักษิณไม่อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมไม่อยู่แล้วนี่ก็อาจจะหมายถึงสิ่งที่เขาวาดหวังไว้นะครับท่านทักษิณจะต้องหนีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอุ๊งอิ๊งเหลือ2ทางเลือก1ทักษิณติดคุกนะเนี่ยหรือถ้าเกิดจะไม่ติดคุก อิงก็ต้องลาออกจากการเป็นนายก scenario ที่2ล่ะจ้าทักษิณหนีสู้โดยการหนีไปตั้งหลักนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ให้นายกอิงนะเนี่ยยุบสภาอะไรประมาณนี้กูก็งงนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโอ้ยขนาดเดียวกันนะเนี่ยตอนนี้เพื่อไทยยันว่าเฮ้ยมติแพทยสภาลงโทษ3หมอนะครับท่านผู้ชมไม่กระทบนายกอิงลั่นอย่าโยงการเมืองอะไรประมาณนี้ไอ้รัชนกครับท่านแฉอะไรวะเนี่ย งบสร้างอาคารจอดรถสภาอะไรวะเนี่ย 4,500 กว่าล้านนะครับท่านแพงกว่าสตง.ทั้งตึกอันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโอ้ยวันนี้ก็ Talk of the Town นะครับท่านผู้ชมเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยเรื่อง อะไรวะ ไอ้ผู้สมัครสทอะไรประมาณนี้พรรคประชาชนโดนจับนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านอาจจะโดนกลั่นแกล้งก็เป็นได้นะเนี่ยทำไมต้องมาจับตอนนี้ทำไมไม่เว้นระยะถามเว้นระยะยังไงวะน่าจะรอให้มันจบไปก่อนนะเนี่ยจบยังไงวะเนี่ยจบอะไรวะเอ้ยหลังเลือกตั้งสทไปแล้วนะครับท่านผู้ชมทำไมถึงต้องมาจับตอนนี้นะเนี่ยมีการตั้งคำถามว่าเฮ้ย500,000 เม็ดตีข่าวกันอึกทึกคึกโครมเหมือนกับประหนึ่งดุจว่าเป็นอาชญากรนะครับท่านผู้ชมก็ไม่อาจแน่ใจแล้วตอนนี้เขาคนนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมใครเหรอจ๊ะเนี่ยเสรีพิสุทธิ์ครับท่าน โอ้ยมั่นใจอีกแล้วนะครับท่าน มั่นใจว่าอะไรจ๊ะเนี่ยเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากออกมาโวนะครับท่านผู้ชม เชื่อมั่นอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวทักษิณจะต้องหนีวันที่30เตือน29นะเนี่ยที่ผ่านมาให้รีบหนีไปนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะตอนนี้ครับท่านรู้สึกว่าโอ้ย อะไรวะเนี่ยราศีนะครับท่านผู้ชมมันจะลดน้อยถอยลงไปทุกทีแล้วนะครับท่านวันนี้มาอีกแล้วซึ่งเสรีพิสุทธิ์ครับท่านบอกว่าเนี่ยจะหนีก็เอาลูกสาวไปด้วยนะบ้านเมืองจะได้สงบเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ว้ายตายแล้วตายแล้วเฮ้ย เห็นใจเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมเห็นใจใครจะเนี่ยเอ้ยอันนี้ชาวเน็ตเขาเห็นใจนะครับท่านไอ้เราก็อยากจะไปปกป้องเสรีพิสุทธิ์เหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยบางคนก็มาคอมเมนต์เฮ้ยเสรีพิสุทธิ์นะเนี่ยผิดหวังหรือเปล่าไอ้เราก็งงผิดหวังเรื่องอะไรวะเนี่ยอยากจะเป็นรองนายกหรือไม่อยากจะคุมรัฐมนตรีมหาดไทยหรือเปล่าอยากจะคุมอะไรวะเนี่ยตำรวจหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตเขาตีข่าวมาแบบนี้ครับท่านโดยก็ได้มีการขุดนะครับท่านเสรีพิสุทธิ์เคยออกมาประกาศลั่นนะเนี่ยเกิดมานะเนี่ยชีวิตผมเกิดมาก็เพื่อที่จะรับใช้เพื่อไทยอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมและสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะสุดท้ายก็ออกมาตีโพยตีพายนะครับท่านเสรีพิสุทธิ์ประกาศลั่นนะครับท่านผู้ชมเสียงดังฟังชัดกันเลยทีเดียวลั่นว่าอะไรจ๊ะเนี่ยยืนยันว่าเฮ้ยจะไม่ลดตัวนะเนี่ยในการที่จะรับตำแหน่งรองนายกเด็ดขาดกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้ไม่ต้องมาเชิญไม่ต้องมาชวนนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ยังไม่มีใครเชิญไม่มีใครชวนเหมือนกันครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มันอีลุงตุงนางสังขยากันไปหมดเลยครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก้าวไกลมาขายยาหมดนะครับท่านอันนี้ก็ตีได้หลายความหมายนะ นะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องสนับสนุนต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวในขณะที่ตอนนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมก็ได้ออกมาประกาศนะเนี่ยไม่มีความกังวลเรื่องชั้น14ชั้น15อะไรประมาณนี้สวนทางกับพวกอะไรวะเนี่ยกองแช่งนะครับท่านผู้ชมยังตั้งเป้าฝันใฝ่อันใฝ่ฝันครับท่านเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยอยากจะเห็นทักษิณชินวัตรติดคุกนะครับท่านผู้ชมส่วนผมล่ะจ้ะเนี่ยฟันธงตรงนี้เลยนะครับท่าน เอ้ยมีหมูขายหมูนะครับท่านผู้ชมมีบ้านขายบ้านขายรถครับท่านเอาไปเต็งไว้ได้เลยนะเนี่ยเรื่องอะไรจ๊ะทักษิณไม่มีทางโดนติดนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยคือผลของการกระทำนะครับท่านถ้าเกิดสมมุติจะโดนจริงๆนะครับท่านผู้ชม มันจะต้องโดนระดับอะไรวะเนี่ยกระบวนการนะครับท่านที่ทำให้ทักษิณไปอยู่ชั้น14อะไรประมาณนี้เหมือนกับผมเว้ยถ้าเกิดสมมติผมไปติดคุกเว้ยแล้วก็กรมคุกนะครับท่านผมส่งผมไปอยู่โรงพยาบาลอะไรทำนองนี้เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูอยากจะกลับเรือนจำเหลือเกินกันเลยทีเดียวแบบนั้นทำได้ไหมจ๊ะไม่ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตอนนี้ล่ะจ๊ะเนี่ยแม่ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับท่านทักษิณกลับมาได้ด้วยเหตุอะไรนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ไม่ต้องพูดกันมากนะครับท่านแต่ก็ยังมีคนตั้งความหวังลมๆแรงๆนะครับท่านอย่างไม่หยุดหย่อนเอ้าเจออีกคนหนึ่งเว้ยเฮ้ยโตโต้ปิยรัตน์จงเทพนะครับท่านทุกคนคะสสโตโต้ลบคลิปและภาพถ่ายที่ไปช่วยทีมผู้สมัครนายกและก็สทลัดหลวงหนึ่งในทีมผู้สมัครที่โดนจับคดียาเสพติดหมดเลยเหรอคะลบออกทำไม ลบทำไมทำลายหลักฐานหรือเปล่าพี่ตำรวจเรียกโตโต้สสโตโต้พรรคส้มนะเนี่ยไปสอบเพื่อขยายผลดีไหมคะอะไรประมาณนี้ ว่ากันไปนะครับท่านเอ้ามาแล้วเฮ้ยจดหมายเปิดผนึกครับท่านจากอะไรจ้ะเนี่ยถึงพรรคจากพรรคประชาชนนะครับท่านได้ออกแถลงการนะครับท่านยอมรับผิดและขอโทษกรณีผู้สมัครสทถูกจับกุมข้อหาค้ายาบ้ายาไออะไรประมาณนี้จำนวนมากโอ้ยก็ว่ากันไปนะครับท่าน รวบนายแบงค์ภานุพงศ์แก๊งบุญรักษาพร้อมยาบ้า 500,000 กว่าเม็ดยาไออีกหลายโลจำนวนมากนะครับท่านชาวบ้านถามสนั่นถามว่าอะไรจ๊ะใช่ผู้สมัครสทพรรคประชาชนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ หลังจากเมื่อวานนี้สืบสวนมีนบุรีนะครับท่านผู้ชมตำรวจครับท่านรวบแก๊งค้ายาบุญรักษาพร้อมยาบ้าเกือบ 500,000 เม็ดยาไอซ์แล้วก็ยาเค2 กิโลโหเยอะเหลือเกินนะครับท่านหนึ่งในนั้นชื่อจริงชื่อเล่นและรูปร่างเหมือนผู้สมัครสทพรรคดังคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ แบบไปไม่ถูกเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ออกมามีหลายข้อสังเกตนะครับท่านผู้ชมทำไมถึงเพิ่งโดนจับวันนี้นะเนี่ยโดนจับวันนี้เพราะที่จะไปอะไรวะเนี่ยเอาข่าวไปปิดเรื่องของชั้น14นะครับท่านผู้ชมแล้วมันจะได้อะไรวะเนี่ยถ้าเกิดสมมติไม่อะไรวะเนี่ยปิดข่าวเรื่องชั้น14ไม่มีข่าวดังมาประกบนะครับท่านผู้ชมม็อบก็จะจ้องอะไรวะเนี่ยก็ จุดติดนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นม็อบจะจุดติดครับท่านประชากรจะมาม็อบอย่างเยอะแยะกันเลยทีเดียวรัฐบาลก็จะอยู่ไม่ค่อยเป็นสุขนะครับท่านผู้ชม ก็เลยเกิดเหตุการณ์จับกันขึ้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับท่านบ้างก็ออกมาโวยนะเนี่ยมีเรื่องอื่นที่ควรจะต้องใส่ใจทำไมไม่ใส่ใจนะเนี่ยเฮ้ยอันนี้โดนจับแค่ 500,000 กว่าเม็ดตีข่าวอย่างกับเป็นอาชญากรนะครับท่านผู้ชม แล้วก็คอมเมนต์นั้นเป็นอย่างไรต่อจ้าแม่มึงเอ้ยคนก็เข้าไปตอบกลับนะครับท่านผู้ชมจำนวนมากกันเลยทีเดียวมากขนาดไหนจะเนี่ยมากขนาดที่ว่าผมรูดจนเมื่อยนะครับท่านผู้ชมก็ยังอ่านไม่หมดครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมเจี๊ยบอมรรัตน์จะได้เลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตหรือไม่อีกไม่กี่วันได้รู้กันนะครับท่านยืนยันนะเนี่ยเจี๊ยบอมรรัตน์ถ้าเกิดสมมติสทที่พรรคส้มส่งลงมาเลือกตั้งที่นครปฐมแพ้ทั้ง3คน3เขตจะยุติบทบาททางการเมืองนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้รู้สึกว่าเจี๊ยบจะได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ใกล้เข้ามาขึ้นทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ต้องอย่าลืมนะครับท่านอันนี้อาจจะเป็นเกมการเมืองนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีการเล่นสกัดขาล็อบบี้นะเนี่ยเพื่ออะไรจะเนี่ยกบข่าวเรื่องทักษิณเตรียมหนีกบข่าวเรื่องชั้น14นะครับท่านผู้ชมให้มันไม่ฟูไปกว่านี้ก็เลยโดนจับอะไรประมาณนี้กูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมสรุปสรวนเล็กน้อยถึงปานกลางต้องขออภัยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สักหน่อยก็จะขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน